สวัสดีครับทุกท่านครับ เข้าสู่ episode ที่ สิบสอง แล้วนะครับสำหรับหุ้นกลุ่มที่มี Hot Money เข้ามาสะสมในปริมาณมากนะครับ แล้วเราสแกนเจอตอนต้นๆทางเนาะแล้วก็มาแชร์มุมมองกันครับ หุ้นตัวนี้นะครับก็เรียกว่าวิ่งสวนตลาดนะครับในวันที่ชาวบ้านชาวช่องเขาลงกันระเนระนาดนะครับ วันนี้ก็ยังคงขึ้น เทรดนะครับ volume maximum สูงสุดนะครับจากโปรแกรมของ efinancethai ที่จับออกมาได้เนาะหุ้น SNC ครับเราเจอหุ้นตัวนี้มาตั้งแต่วันที่ แปด เมษายนนะครับวันนั้นที่เราเจอเนี่ยเราเห็น Hot Money เข้ามาสะสมเนี่ยแล้วราคาเริ่ม breakout ขึ้นมานะครับอย่าลืมนะเวลาเจอ Hot Money อย่าเพิ่งเข้าไปเก็บตอนแรกนะรอให้มันเบรกก่อนจะได้รู้ว่ามันเก็บสะสมของครบหรือยัง วันนี้มัน breakout เราเจอตั้งที่ แปด เมษายนเนี่ยราคาของมันอยู่ที่ประมาณสัก สิบเก้า บาทนิดๆสำหรับหุ้นตัว SNC เนาะหลังจากวันนั้นผ่านมาจนถึงณตอนนี้นะครับก็บวกมาทั้งสิ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ละราคาค่อยๆ sideway up สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับนะในตัวของ SNC เดี๋ยวเรามาดูครับว่า SNC นะครับทำธุรกิจอะไรนะครับแล้วตอนนี้ Flow นะครับยังคงไหลเข้าในตัวหุ้น SNC อยู่หรือไม่นะครับแนวรับแนวต้านตอนนี้อยู่ตรงไหนนะครับนะเข้าตอนนี้ทันไหมหรือว่าไม่ทันละไปรอรอบหน้านะไปดูกันว่าเป็นยังไงกันนะไปเริ่มต้นกันที่ฝั่งของ eFinance กันก่อนนะครับ efinancethai นะครับนะเราจะพบว่าหุ้น SNC นะครับเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าทำธุรกิจด้านไหนนะครับเขา เรียกว่า วิ่งดีเหลือเกินนะครับในช่วงที่ตลาดเป็นขาลงรอบนี้นะครับไหลลงมา ยี่สิบกว่าจุดยังวิ่งขึ้นอยู่เลย SNC ครับนะทำธุรกิจด้าน บริษัทนะครับผลิตชิ้นส่วนอุปกรณ์นะสำหรับเครื่องปรับอากาศที่ใช้สำหรับยานพาหนะและเครื่องทำความเย็นนะครับรับจ้างผลิตและประกอบเครื่อง ปรับอากาศสำหรับที่อยู่อาศัยด้วยนะครับแสดงว่า SNC นะครับจะเกี่ยวข้องกับพวกอะไหล่ต่างๆนะที่เกี่ยวกับพวกเครื่องทำความเย็นพวกแอร์นะครับในรถยนต์แอร์ตามบ้านนะครับพวกนี้นะก็เรียกได้ว่าอากาศร้อนๆอย่างนี้นะก็น่าจะมีการซ่อมบำรุงกันเยอะพอสมควรนะฮะหุ้น SNC ก็เลยวิ่งกันหน้าตั้งพอสมควรในช่วงนี้นะครับกำไรดีไหม SNC คำตอบคือดีครับปี หกสี่ ทั้งปีนะครับกำไรเติบโตขึ้น Q on Q year มาตลอดนะครับนะก็กำไรดีขึ้นอย่างที่ผมบอกนะว่าหุ้น Hot Money ที่เราสแกนให้ทุกๆวันเนี่ยครับนะเราจะดู Fundamental ด้วยเออผมลืมบอกไปนะครับนะใครที่ อยากรู้ว่า Hot Money เราพูดวันที่ แปด อย่างไรบ้างเนี่ยคุณสามารถเข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ workshop dot live นะครับคุณเข้าไปที่คอร์สที่ชื่อว่า Morning Live Type Zero ซึ่งเป็นคอร์สฟรีสำหรับทุกคนที่เปิดพอร์ตอยู่แล้วนะครับคุณเลื่อนหามาวันที่ แปด เมษายน ทุกๆวันจะมีการไลฟ์ทุกเช้าหมดนะครับว่าแต่ละวันเนี่ยเรามีมุมมองกับ ที เอฟ เอ็กซ์ กับทองคำยังไงบ้างแล้วก็จะมีหุ้น Hot Money เข้ามาสะสมตัวไหนบ้างนะครับนะแล้วก็ทุกวันเลยมีหมดนะครับแต่ช่วงหลังๆ Hot Money ก็ไม่ค่อยมีนะเพราะว่าตลาดมันลงนะครับช่วงนี้ก็กินบุญเก่าไปก่อนนะตัวที่เคยพูดก่อนๆในอดีตก็ยังคงวิ่งขึ้นอยู่เลย Hot Money ก็วันนั้นที่เราพูดถึง SNC ไว้ที่ แปด เมษายนนะครับเลื่อนลงมาหาตรงนี้แล้วกันนะครับอ่ะโอเคอันนี้สำหรับคนที่อยากดูว่าตอนนั้นเราพูดถึงตัวนี้ยังไงนะอ่ะอันนี้กี้ลืมพูดนะครับก็ต้องบอกกันว่าเราสแกนเจอมา Hot Money เนี่ยเราดู Fundamental อยู่แล้วนะครับเราจะไม่เอาหุ้น กำไรที่ไม่ดีหรือว่าขาดทุนนะครับมาพูดนะครับไม่งั้นถ้ามันมี fundamental รองรับเนี่ยการขึ้นของมันก็อาจจะกลวงๆไปสักนิดหนึ่งนะครับนะ SNC เองก็ พี อี สิบสอง เท่าถามแพงไหมก็ถือว่าแพงนิดหนึ่งนะเหมาะสมเขาเล่น สิบ เท่า สิบเอ็ด เท่าที่ผ่านมาเป็นหุ้นที่คนไม่ค่อยเล่นกันเท่าไหร่ก็เลย พี อี ต่ำตอนนี้ก็ต้องมาดูว่ากำไรเขาเติบโตขึ้นเนี่ยเขาจะยกตัวไปเล่น พี อี สูงๆได้หรือไม่นะตอนนี้ก็ถือว่าแพงนิดหนึ่งนะครับส่วนกราฟเทคนิคเองนะครับก็ราคาเพิ่งเบรกแนวต้านคู่สมมาตรมาเองหมาดๆเลยนะครับ อันนี้คู่สมมาตรที่เราแจกฟรีทุกคนนะครับเปิดพอร์ตมาคุณสามารถดาวน์โหลดมาเห็นโซนแนวต้านอยู่ตรงไหนที่แข็งแรงสังเกตไหมครับว่า SNC ขึ้นชนตรงเนี้ยมานานมากครับไม่ผ่านสักทีวันนี้คือ day one ที่ผ่านครั้งแรกครับนั่นแปลว่าอะไรครับ ตอนนี้ขึ้นหลังเสือมาแล้วอย่าหลุดนั่นแปลว่ายี่สิบบาทหกสิบตังค์นะครับคือแนวรับหลักรอบนี้ของ SNC ไม่หลุดโลนี้ไม่มีปัญหาอะไรนี่คือการยกตัวไปเล่นกรอบถัดไปด้านบนนะครับแนวต้านไม่ตีแล้วกันนะเอาเป็นว่าก็ทุกคนเห็นกรอบความกว้างนี้ไหมอ่ะคุณก็ยกกรอบไปหนึ่งช่วงตัว หลักๆตอนนี้ ยี่สิบบาทหกสิบตังค์ห้ามหลุดแล้วกันสำหรับโซน Risk Reward ในรอบนี้นะครับในฝั่ง เอ็ม ที ไฟว์ เป็นไงกันบ้างเอ่ย เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ เราพบว่า SNC เองนะในช่วงรอบ cycle ขาขึ้นรอบนี้นะครับนะ ที่ทำ low ต่ำสุดรอบนี้นะครับเงินยังคงไหลเข้าอยู่แปดสิบเอ็ดล้านกว่านะหมายความว่าไหลเข้าชนะไหลออกนะแต่คนว่ามันเงินไหลเข้าน้อยจังมันมันมีทั้งคนขายคนซื้อแต่แรงขายยังชนะแรงซื้ออยู่นะครับอยู่ที่แปดสิบเอ็ดล้านนะแล้วให้คุณสังเกตดูดีนะครับว่า โหมดของเขาเนี่ยนะครับตรงนี้นะเยสเส้นสีเหลืองเนาะแล้วก็ วี แวป ตรงนี้เนาะหลังจากที่ราคาเขาเบรกเอาขึ้นมาด้านบนได้เนี่ยวันที่เบรกโหมดเนี่ยครับสังเกตว่ามีสัญญาณ throwback ตามสูตรเลยครับ throwback จะลงมาไม่ต่ำกว่า วี แวป เห็นไหมครับนี่ วี แวป ตรงนี้สองเส้นนี้นะครับเบรกปุ๊บ throwback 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 ไม่ต่ำ วี แวป ขึ้นต่อตามสูตรเลยนะครับเมื่อวาน ซี เอ แซด ก็อารมณ์ประมาณนี้เหมือนกันนะครับอ่ะงั้นวันนี้สังเกตไหมครับ volume peak สูงสุดนะครับมาเบรกแต่จริงเบรกแต่วันนี้แล้วนะอ่ะนี่ก็ throwback นี่คือรอบใหม่ของเขาในการขึ้นนะครับตรงนี้นะอ่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัว SNC นะครับก็ไม่ได้หมายความให้ทุกคนจะต้องซื้อตามนะเพราะว่าราคานะครับหลังจากที่เราสแกนเจอมาเนี่ยมันบวกไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ละนะครับนะก็เรียกว่าตามตอนนี้ก็ไม่ทันละนะครับนะแต่ถ้าเกิดใครนะครับอยากจะได้หุ้น Hot Money ทุกๆเช้านะครับว่าเราพูดถึงตัวไหนบ้างนะครับนะก็ลองตามต่อตรงนี้ได้เลยนะ Hot Money คืออะไรแล้วก็จะได้มายังไงบ้างนะ สำหรับ Hot Money คืออะไรนั้นนะครับก็ต้องตอบว่า Hot Money เนี่ยก็คือ Indicator ย่อยตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ใน Type ศูนย์นะครับหลักการของ Indicator ตัวนี้นะครับก็จะทำงานคล้ายๆกับ Indicator สาย Volume ทั่วๆไปนะแต่มีความ Specific หรือมีความเฉพาะทางมากกว่านิดหนึ่งตรงที่ว่าถ้าเกิดมี Hot Money เข้ามาสะสมนะครับราคาของสินทรัพย์นั้นๆหรือว่าราคาของหุ้นนะครับมักจะปรับตัวเพิ่มขึ้นหรือสูงขึ้นในทันทีหรือใช้เวลารอไม่นานราคาก็จะขึ้นแล้วเพราะคุณอย่าลืมว่าพฤติกรรมของ Hot Money เนี่ยก็คือนักลงทุนในกลุ่มสายเก็งกำไรเนาะงั้นพกเงินร้อนพวกนี้นะครับจะแช่ไม่นานนะครับคือเล่นแล้วนะครับราคาต้องพร้อมขึ้นพร้อมวิ่งนะครับถ้าไม่วิ่งก็พร้อมเลิกเหมือนกันนะครับงั้นก็เขาพร้อมที่จะ take profit หรือก็พร้อมที่จะ stop loss ได้อย่างทันทีนะครับอันนี้ก็คือพฤติกรรมของพวกกลุ่ม Hot Money เนาะคราวนี้เนี่ยครับทุกๆเช้านะครับนะอาจารย์ก็จะมีการ สแกนหากลุ่ม Hot Money มาให้ทุกๆวันนะครับว่ามีหุ้นตัวไหนบ้างนะครับที่มี Hot Money เข้ามาสะสมก็จะมีให้ทุกๆวันเลยนะครับทุกคนเมื่อได้หุ้นกลุ่มนี้มาทำอะไรครับก็ต้องมาสร้าง watch list อย่าเพิ่งซื้อนะสร้าง watch list ก่อนนะครับแล้วก็ดูว่าบอกอะไรบ้างนะครับแล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็คือทุกคนต้องหาอะไรด้วยตัวเองครับ หาจุดเข้าครับหา entry point หา take profit ด้วยตัวเองครับหา stop loss ด้วยตัวของเราเองนะครับหลักการหาจุดเข้าจุดออกจุดเลิกเนี่ยก็ใช้อะไรก็ใช้ตัว T-Indicator นะครับซึ่งมีแถมให้อยู่แล้วทุกคนฟรีเนาะสามารถดาวน์โหลดไปติดตั้งได้เลยทุกคนเนาะหรือใช้ตัว template หุ้น สี่ร้อย ตัวก็ได้นะครับที่อาจารย์อัปเดตให้ทุกๆเดือนเอาตัวนี้มาใช้ในการประเมิน risk reward ได้นะครับแล้วทุกคนเนี่ยก็ต้องหา risk reward ตัวเราเองเนาะแล้วก็สำคัญมากๆครับเราต้องรับผิดชอบความเสี่ยงกับตัวเราเองทั้งหมดนะครับนะแต่ว่า Hot Money ที่สแกนหามาเนี่ยอาจารย์จะสแกน Fundamental ให้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามี Hot Money เข้ามาสะสมหรือเข้ามาเก็งกำไรแต่ว่าหุ้นตัวนั้นนะครับผลประกอบการไม่ดีหรือผลการดำเนินงานไม่ดีก็จะไม่เอามานะครับไม่เอามาให้นะแต่ว่าต้องมีผลการดำเนินงานที่ดีระดับหนึ่งงั้น Fundamental เนี่ยจะถูกกรองมาให้แล้วนะครับทุกคนก็แค่เอามาสร้าง Watch List แล้วก็ หาที่เหลือด้วยตัวเราเองทั้งหมดนะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องทำทุกวันเนาะอ่ะคราวนี้ ใครนะครับสนใจอยากจะได้หุ้นในกลุ่ม Hot Money ทุกๆเช้านะครับที่มีการสแกนมาให้ทำอย่างไรครับอันดับแรกก่อนแยกเป็นสองกลุ่มเนาะสำหรับคนที่ไม่เคยเปิดพอร์ตมาเลยครับนะทำยังไงครับคุณก็ต้องเปิดพอร์ตก่อนครับสมัครเปิดพอร์ตที่ ดับเบิลยู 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 ดอท open account dot trade นะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับส่วนคนที่มีพอร์ตอยู่แล้วนะครับคุณสามารถที่จะเข้าไปสมัครเลยนะครับในสมัครแพ็กเกจหนึ่งนะครับชื่อว่าแพ็กเกจ Morning Live นะครับเวลาสมัครก็ใช้ บี ดี ซี ในการสมัครนะครับ บี ดี ซี เนี่ยก็จะเป็นค่าคอมของเราเนี่ยแหละเวลาเราเทรดเสร็จแล้วนะครับก็จะถูกแปลงกลับมาเป็น บี ดี ซี แล้วเอา บี ดี ซี มาใช้ซื้อ service ต่างๆนะครับเพิ่มเติมที่เป็น Exclusive มากขึ้นนะครับงั้นอย่าลืมนะครับทุกๆ service ของเราไม่มีการใช้เงินนะครับในการไม่มีการใช้เงินใดๆทั้งสิ้นนะครับงั้นไม่ต้องเอาเงินมาจ่ายนะครับนะทุกอย่างฟรีหมดนะครับนะคนที่เปิดพอร์ตเสร็จแล้วนะครับก็สามารถไปที่ bit dot l y นะครับ slash morning live type zero ตรงนี้นะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อสมัครแพ็กเกจหนึ่งตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยใดๆนะครับติดตรงนั้นติดตรงนี้ทำไม่ได้นะครับหรือมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับทุกข้อสงสัยสามารถติดต่อนะครับเจ้าที่ staff ของอาจารย์จิมสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้หรือพิมพ์คำว่า bit dot l y slash staff jj ได้เหมือนกันนะครับเป็น ไลน์ Official นะครับแอดเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะครับอ่ะวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ